ทองคำก็ขึ้นเหมือนกัน เพราะทองคำเป็นตัว back มูลค่าด้วยความเชื่อของคน ซึ่งความเชื่อของคนนี้จะหมดไปก็ต่อเมื่อเขาตายไป ดังนั้นทองคำอาจจะไม่มีค่าอีกแล้วใน2 generation หลังจากนี้
อือหือ
เพราะ2 generation นี้จะเริ่มเข้ามาอยู่ ในออนไลน์มากขึ้น เขาจะอาจจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในออนไลน์เหมือนหนังเรื่องเกมอะไรนะ ที่ว่าใส่แว่นแล้วก็เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ แต่ว่าจริงๆบ้านเขาอยู่ในสลัม เคยดูไหม
อืม
ลองไปหาดู อันนั้นนะคือโลกอนาคตอย่างแท้จริงเลย แล้วเขาก็จะเริ่มใช้คริปโตใช้เงินดิจิตอลกันมากขึ้น ทองคำในน่าจะในอีกสัก2 ถึง 3 generation ก็เริ่มจะน่าจะเสื่อมมูลค่าไปมากๆแล้ว เพราะว่าไอเด็กที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย เขาเริ่มใช้สิ่งพวกนี้มากขึ้น เริ่มใช้คริปโต เริ่มใช้ดิจิตอลมากขึ้น แล้วพอเราแก่ตัวไปเด็กพวกนี้ก็จะมาแทนที่เรา แล้วเขาก็เห็นว่าไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ทองคำเลยมันยุ่งยาก จะทำอะไรก็ยาก ซอยเป็น สเกลเล็กๆก็ยาก เราจะเอาทองคำมาซื้อน้ำเป๊ปซี่30 บาทได้เหรอ ไม่ได้ถูกไหม แต่เราสามารถใช้บิตคอยซื้อได้
อืม
นี่คือสมบัติที่ดี กว่าทองคำของบิตคอย นอกจากจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ คือสามารถ ย่อยสเกลได้ ย่อยสเกลได้ระดับสตางค์เลย วันนี้เราสามารถโอนเงินจากไทยไปอเมริกา 5 บาทโอนได้ด้วยบิตคอยแต่สมัยก่อน 5 บาทค่าธรรมเนียมก็โอนไม่ได้แล้ว แค่ค่า SWIFT ก็ไม่ผ่านแล้วค่าธรรมเนียมไม่พอ ก็โอนทำไม 5 บาท แต่เดี๋ยวนี้คุณสามารถโอนได้แล้วบิตคอยเขาเลยเปรียบเทียบมีความเชื่อว่าบิตคอยคือทองคำดิจิตอล ซึ่งตอนนี้มันอาจจะไม่ชัดหรอก แต่ประมาณสักรุ่นหลานเราน่าจะชัดขึ้น และคนก็น่าจะใช้มากขึ้นเนาะถ้าเกิดเรามองไปไกลๆเลย เราก็สามารถเก็บบิตคอยได้ หรือถ้าเกิด